ภาษาละตินในภาษาไทย ความเป็นมาของภาษาละติน ภาษาละตินมีต้นกำเนิดในอิตาลีตอนกลาง ซึ่งปัจจุบันคือกรุงโรม ในภูมิภาคนี้ในช่วงศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตศักราช ภาษาละตินเป็นภาษาในกลุ่มอินโดยูโรเปียนที่มีต้นกำเนิดในอิตาลีและมีอิทธิพลอย่างมากในการพัฒนาภาษาต่างๆในยุโรป เมื่อภาษาละตินเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวการณ์ต่างๆ ในสมัยกลางทำให้เกิดภาษาอื่นๆอีกหลายภาษา ได้แก่ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอิตาลี ภาษาสเปน ภาษาเหล่านี้เรียกว่าภาษาโรมัน แม้ว่าภาษาละตินอาจไม่ใช่ภาษาที่พูดกันทั่วไปในปัจจุบัน แต่ภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆ ส่วนใหญ่ที่พัฒนาขึ้นในยุโรปมีความคล้ายคลึงกันหลายประการ และมีคำศัพท์มากมายที่คล้ายกับภาษาละติน และลักษณะเด่นทางไวยากรณ์ของภาษาฝรั่งเศสสมัยนั้นเห็นได้จากความหลากหลายของรูปแบบต่างๆที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยปรับปรุงจากภาษาละติน การเผยแพร่ภาษาละตินเข้ามาในไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประเทศไทยได้มีสัมพันธภาพอันดีกับฝรั่งเศส ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ทำให้มีจำนวนบาทหลวงเข้ามาเผยแผ่ศาสนามากขึ้น และการแสดงบทบาททางสังคมมากขึ้น บ้างก็อยู่จนแก่หรือตลอดชีวิตก็มี การสื่อสารของชาวสยามโดยทั่วไปในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องจากมีพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บาทหลวงชาวฝรั่งเศสสร้างวัดคริสต์และบ้านเณรของชาวคาทอลิกขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2228 จึงมีการสอนภาษาฝรั่งเศสและภาษาละตินให้คริสตชนชาวคาทอลิกที่ไปทำโบสถ์เพื่อทำพิธีมิสซาหรือการประกอบพิธี ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นในวันอาทิตย์ เป็นไปเพื่อให้ชาวคาทอลิกสามารถสวด ร้องเพลง ประกอบพิธีและกล่าววาจาในการประกอบพิธีกรรมได้ การศึกษาคาทอลิกในไทย ได้มีการจัดการอย่างเป็นทางการในปี ค.ศ.
1665 โดยคณะมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส คณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส ผู้เดินทางมาสู่ราชอาณาจักรสยามเพื่อเผยแผ่ศาสนา และได้รับพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระนารายณ์ให้ตั้งวิทยาลัยที่บริเวณบ้านปลาเห็ดในกรุงศรีอยุธยาเมืองหลวงของราชอาณาจักร และโปรดเกล้าให้นักเรียนชายชาวไทย 10 คน เป็นนักเรียนรุ่นแรก ศึกษาเรียนรู้วิทยาการของชาวยุโรป หลักการศึกษาสอนด้วยภาษาละติน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาสยาม อำนวยการโดยพระสังฆราชลังแบร์ เดอ รามอส และคณะมิชชันนารี
พฤตินัย ความหมายตามข้อเท็จจริง ต่างกับนิตินัย คือ ความหมายตามกฎหมาย มิสซา พิธีกรรมในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เพื่อระลึกถึงพระเยซูที่ทรงสั่งเสียสาวกขณะที่รับประทานอาหารมื้อสุดท้าย โดยสัญญาว่าเมื่อประกอบพิธีแบ่งขนมปังดังที่พระองค์กระทำ พระองค์จะเสด็จมาประทับร่วมด้วยทุกครั้ง